โก อืม บ้านในหุบเขาแท้ๆเลย โอ้ย อืมเลาะริมห้วยแล้วเนาะบ้านเนาะ อ่าตอนนี้เราก็เราก็ไต่ขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนแรกคิดว่าขึ้นไม่สูง <laughs> แต่ถนนก็รถวิ่งสวนทางกันได้ แต่ก็ค่อยๆขับ ครับ วัดพระพุทธบาทสี่รอยนะครับ เป็นสถานที่เก่าแก่ของเชียงใหม่อีกที่หนึ่งที่ แนะนำให้มาเที่ยวกันนะครับ ก็ค่อยๆขับมาก็วันหยุด อากาศดีๆ มันขึ้นได้หลายสายนะครับ จากเอ่อ ทางมาทางเชียงดาวก็ขึ้นได้นะครับ ตรงเลยทางแยกแม่ริมมานะครับ ตรงมา แต่ถ้าขึ้นทางม่อนแจ่มที่ว่าแยกมาทางม่อนแจ่มก็ได้นะครับ อ่าหลังจากเราขึ้นมาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วทางแยก วัดพระพุทธบาทสี่รอย วัดเมืองกะนะครับ มีวัดเยอะข้างบนครับ อืม อยู่บนสันเขาเลยเนี่ย แต่ข้างบนก็มีหมู่บ้านนะครับ สมัยก่อนก็เป็นที่อยู่อาศัยของชาวลัวะหรือละวานะครับ ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองที่อยู่มาก่อน ก็ชาวลัวชาวละวะเนี่ยก็ตามประวัติก็สืบเชื้อสายมาจากพวกมอญนะครับ มอญก็มาจากพม่านะครับ ทางภาคใต้ของพม่าเมื่อก่อนเป็นประเทศเนาะสมัยก่อนเป็นประเทศมอญเป็นรัฐมอญ แต่เนื่องจากเกิดศึกสงคราม ก็อพยพมานะครับ เข้ามาอยู่ฝั่งไทย ฝั่งสยาม ถนนก็ รถพอวิ่งสวนกันได้ แต่ช่วงนี้เราก็เร่งส่งหน่อยนะครับเพราะว่า แต่รถของเรามีมีเกียร์สปอร์ตนะครับ ช่วงนี้ก็จะชันหน่อยนึงนะครับ <laughs> ใกล้ถึงเต็มที่ละ ทางซ้ายมือจะเป็นรีสอร์ทอะไรไม่รู้เนี่ยเห็น